ดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะไปทำธุระนะคะอยู่ที่วัดมังกรทองนะคะ ก็ไม่ไกลจากสีลมนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ MRT หรือว่ารถไฟฟ้าใต้ดินนะคะ ตอนที่มานะคะ เราก็ไม่รู้นะคะว่าจะไปที่สถานีไหนเราก็ไปซื้อตั๋วกับพนักงานนะคะ แล้วก็บอกว่าไปมังกรทอง พนักงานเขาก็บอกว่าฮะอะไรก็คงจะงงประมาณนี้นะคะเขาก็คงไม่รู้นะคะว่ามังกรทองคืออะไรนะคะ ก็เลยบอกย้ำไปอีกรอบสองเขาก็ไม่เข้าใจเขาก็เลยพูดออกมาว่านะคะ วัดมังกรหรือเปล่าคะนี่ก็เลยบอกว่าโอ้ใช่ใช่ใช่ค่ะหน้าแตกเลยค่ะอ๋อไม่ใช่ค่ะ ถ้าเกิดสิ่งไหนไม่รู้เราก็ต้องเรียนรู้ได้นะคะ ค่ะเดี๋ยวไปเจอกันเลยค่ะ ก็จะเป็นstation หรือว่าสถานีต่างๆนะคะ ที่จะไปนะคะก็จะมีประมาณนี้นะคะ ส่วนอันนี้ก็คือตั๋วนะคะ เป็นเหรียญสีดำนะคะแล้วนะคะเนี่ยค่ะแล้วก็รอนะคะเดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวไปเจอกันที่โน่นเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นประตูอัตโนมัตินะคะ MRT BTS หรือว่ารถไฟฟ้าใต้ดินนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันที่โน่นค่ะ
ค่ะ FC ทุกคนค่ะแล้วเราก็เดินทางมาถึงแล้วนะคะที่วัดคณิกาผลนะคะ อันนี้ก็เป็นพระประธานนะคะ หรือว่าหลวงพ่อทองคำนะคะ ก็จะเป็นพระประธานนะคะ สร้างขึ้นในช่วงปลายรัชกาลที่3นะคะ เพราะว่าช่วงปลายรัชกาลที่ 3 ก็จะเป็นที่นิยมในการกำลังแบบว่าสร้างวัดเยอะมากเลยนะคะเนี่ยค่ะก็เป็นพระอุโบสถนะคะเป็นมีรูปลายศิลปะแบบว่า เก่าๆที่แบบว่าสวยงามมากเลยนะคะเนี่ยต้องไปดูด้วยตัวเองนะคะ ถึงจะรู้ว่าสวยงามนะคะนี่ค่ะเราก็ได้มาไหว้นะคะ วัดคณิกาผลหรือว่าวัดยายแฟง วัดใหม่ยายแฟงอะไรประมาณนี้นะคะ เราก็ บอกเล่าเท่าที่เราทราบมานะคะ อาจจะไม่ละเอียดเท่าไหร่นะคะ ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ใครอยากทราบรายละเอียดก็ไปศึกษาค้นคว้าในข้อมูลได้นะคะเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นวัด ของยายแฟงนะคะหรือว่า ที่เขาสร้างขึ้นมานะคะเป็น หญิงงามเมืองหรือว่า พูดง่ายๆตามภาษาบ้านเรานะคะแบบ บ้านๆปัจจุบันก็คือหญิงขายบริการนะคะ แกก็จะมีจิตใจ เป็นบุญนะคะกุศลนะคะ เวลาได้เงินได้อะไรมาจาก ลูกเล้าหรืออะไรอย่างเงี้ยก็จะเก็บหักนะคะเพื่อที่เอามาสร้างวัดนะคะเพราะแกศรัทธาในพระพุทธศาสนามากนะคะ เท่าที่เรารู้มานะคะเนี่ยค่ะเข้าไปภายในวัดนี่แบบว่า สงบร่มเย็นมากเลยนะคะเนี่ยค่ะก็จะ อันนี้เป็นศาลนะคะศาลใหม่ที่เขาสร้างนะคะ ช่วงพ.ศ. 2523 น่าจะประมาณนี้นะคะ แต่ว่า ประวัติของท่านเนี่ยคือตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 3 นะคะ แล้วก็ได้มา เปลี่ยนพระราชทานนามวัดจากวัดใหม่ยายแฟง เปลี่ยนมาเป็นวัดคณิกาผลนะคะ ก็คือ คณิกาก็จะเป็นพวกประมาณหญิงงามเมืองอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ผลก็คือผลพลอยได้จากการให้บริการอะไรประมาณนี้นะคะนี่ค่ะนี่ก็จะเป็นหลวงพ่อนะคะ แบบว่า ดูแล้วแบบว่าขลังมากเลยนะคะเนี่ยค่ะก็สร้างขึ้นสมัยปลายรัชกาลที่ 3 นะคะเนี่ยก็ หลายร้อยปีแล้วเหมือนกันนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่นะคะ ที่ควรไปไหว้สักการะบูชานะคะ แต่ส่วนมากก็จะเป็นพวก คนทำงานกลางคืน แล้วก็อะไรประมาณนี้นะคะ ก็จะไปขอพรจากยายแฟงนะคะ เพื่อ ที่จะให้ประสบผลสำเร็จในหน้าที่